มีอะไรจะฝากทีมสีดำบ้างทีมแบล็ค
เออจริงๆสิ่งที่อยากจะฝากบอกทีมสีดำนะคะ ก็คือ บอกเลยว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะคะ เออ
โอเค
เจอกันนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับมวยหญิงครั้งแรกของประเทศไทย
รู้สึกยังไงกับมวยหญิงครั้งแรกอ๋อรู้สึกว่าแบบมันเป็นเอ่ออะไรที่มันแบบ special สุดๆพิเศษสุดๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมารอดูกันอย่างตีน่าเงี้ยก็รอชมคู่นี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบเป็นหญิงมวยหญิงคู่แรกแล้วก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนคู่ชกอ่ะเรียกเรียกได้ว่าแบบรอรอดูเลย
ซีซั่นหน้ามาไหม
ค่ะ เอิม แน่นอนค่ะ ถ้าถ้าเขาเชิญเรานะ เราต้องไปค่ะ
เออ
ฝากด้วยนะคะ อยากอยากต่อยมากเลยอ่ะ
ฝากให้กำลังใจพี่เจี๊ยบแล้วกัน
ค่ะตีน่าก็รู้นะคะว่าพี่เจี๊ยบเนี่ย เป็นคนทำอะไรทำจริงแล้วก็เวลาเขา เออเขาตั้งใจแบบเวลาเขาตั้งใจคือเขาตั้งใจจริงๆ แล้วตีน่าก็เห็นพี่เจี๊ยบเนี่ยตั้งใจซ้อมมากๆจริงจังมากกับการซ้อมนะคะ แล้วก็เห็นแบบวินาทีที่เขาซ้อมเนี่ยเราก็รู้สึกเหนื่อยแทนเขาเลยตีน่าคิดว่า ไม่ว่าผลวันนี้จะออกมาเป็นยังไง คิดว่ามันก็คุ้มค่าที่พี่เจี๊ยบซ้อมมาค่ะ แต่ติน่าเชื่อมั่นว่ายังไงก็ต้องชนะค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่นา
เหนื่อยว่ะพี่เจเลแบบทุเรศทุเรศเหมือนกันเลย พี่หนุ่ยเหรอฮะอ๋อเพื่อนหนุ่ยเหรอแล้วทำไมหนุ่ยไม่มาหนุ่ยไม่ได้เชียร์ใคร ไว้พี่ต่อยเองดีกว่าเขาจะมาเชียร์ ไหน ได้
แมตช์ไหนคะ
ได้เลยค่ะได้เลย ช้าเลยนะหกสิบมาเลย